สิเป็นคนลาวหรือว่าเป็นคนไทย สิเกิดชาติใดเฮาก็พี่น้องกันฮักกันไว้เด้อ
สบายดี พบกับ LT Vision บ่อเต็นแดนงาม รอต้อนรับรถไฟเที่ยวแรก ครับมีข่าวจากแอดมินเพจเศรษฐกิจของบ่อเต็นแดนงามนะครับ ได้โพสต์ภาพความคืบหน้าโครงการก่อสร้างเขตเศรษฐกิจพิเศษบ่อเต็นแดนงาม เมื่อปลายเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ บ่อเต็นแดนงามก็คือสถานที่แรกเลยนะครับ ที่รถไฟลาวจีน บนแผ่นดินลาววันนี้นะครับ มีความคึกคักจากโครงการยักษ์ของกลุ่มทุนจีนนะครับ เมื่อรถไฟออกเดินทางจากนครคุนหมิงถึงบ่อหาน แล่นข้ามพรมแดนลาวจีน มาจอดที่สถานีบ่อเต็นแขวงหลวงน้ำทาครับ ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง รัฐบาลลาวได้อนุมัติจัดตั้งโครงการเขตเศรษฐกิจพิเศษบ่อเต็นแดนงาม ซึ่งมอบให้กลุ่มทุนจีนเข้ามาบริหารในนามบริษัทเขตเศรษฐกิจพิเศษเฉพาะบ่อเต็นจำกัด บ่อเต็นมีความสำคัญยังไงล่ะครับ เรามาดูกันครับ ข้อแรกเลยครับ เป็นด่านสากลเข้าออกเมืองสำคัญเลยนะครับ บนเส้นทางหลวงสายคุนหมิงกรุงเทพที่อยู่ในแดนของสปป.ลาวเลยนะครับ อันที่สองเนี่ยบ่อเต็นเนี่ยเป็นสถานีแรกเลยนะครับ ของเส้นทางรถไฟลาวจีนที่เข้าสู่ประเทศลาว พร้อมทั้งเป็นชุมชนทางคมนาคมที่เชื่อมต่อจีนแล้วก็อาเซียนเลยนะครับ เห็นไหมฮะสำคัญมากเลย เขตเศรษฐกิจพิเศษบ่อเต็นนะครับ ยังแบ่งออกเป็นสี่เขตใหญ่นะครับ ก็คือเขตการค้าและการธนาคารสากล เขตท่องเที่ยว เขตบริการการศึกษาและการรักษาพยาบาล เขตขนถ่ายสินค้า เห็นไหมครับ บ่อเต็นนี่ใหญ่มากเลยนะครับ ในอนาคตเนี่ยจะเป็นเมืองหลวงย่อยๆเลยนะครับ ที่สำคัญทางภาคเหนือของประเทศลาว ซึ่งในอนาคตครับ เขตเศรษฐกิจพิเศษบ่อเต็นเนี่ยจะกลายเป็นใจกลางเศรษฐกิจของภูมิภาคอย่างที่บอกครับ แล้วก็จะมีประชากร สามแสน คนเทียบเท่ากับนครหลวงเวียงจันทน์เลยครับ แล้วพบกับ LT Vision ได้ใหม่ในครั้งหน้า
ติดตามกดแชร์กดไลค์เป็นกำลังใจให้กันแน่เด้อ
สบายดี